แนะนำตัวกับแฟนๆหน่อยค่ะชื่ออะไรแล้วก็รับบทเป็นอะไรกันบ้างคะ
สวัสดีครับเทมโปครับจิรวุฒิเอี่ยมละออครับรับบทเป็นพฤกษ์ครับ
สวัสดีครับกรพงศกรครับรับบทเป็นเอิร์ธครับ
character แต่ละคนของที่เราได้รับเนี่ย character เป็นยังไงบ้างคะ
ครับของกรนะครับ บทเอิร์ธที่กรได้รับก็จะเป็นคนที่มีความ introvert สูงครับชอบเก็บตัวเงียบ ไม่ชอบสุงสิงกับใครแล้วก็เอิร์ธจะเป็นคนที่ชอบโดนเพื่อนแกล้งเป็นประจำทำให้ไม่มีใครคบเลยครับ
ครับส่วนพฤกษ์นะครับจะเป็นคนที่อบอุ่นครับแล้วก็เป็นสุภาพบุรุษเป็น gentleman ครับจนบางครั้งเนี่ยทำให้คนอื่นเนี่ยคิดว่าความสุภาพบุรุษหรือความเป็น gentleman ของเขาเนี่ยไปสร้างเรื่องสร้างราวในซีรีส์ครับ
เห็นว่าของเรามีทั้งหมดสี่คนวันนี้มาสองแล้ว character ของอีกสองคนเป็นไงบ้างคะ
ได้ครับอ่าอีกคนนึงนะครับชื่อพี่วีนะครับเป็นรับบทเป็นซันครับ character ของวีนะครับก็จะเป็นคนที่มีความมั่นใจมากๆครับเป็นคนเจ้ากี้เจ้าการในการที่จะจัดแจงเรื่องของคนอื่นครับจนบางครั้งความมั่นใจของตัวเองเนี่ยอาจจะนำภัยมาสู่ตัวก็ได้อันนี้ไม่ spoil นะครับ
ครับ อีก character หนึ่งครับก็จูนครับรับบทโดยแก้วอารีรัตน์ครับก็วันนี้ก็ไม่ได้มา character ของจูนนะครับก็จะเป็นสาวน้อยที่มีความมั่นใจในตัวเองสูงเป็นคนที่แบบว่าโลกสวยอะไรประมาณนี้ครับเชื่อว่าความดีจะชนะทุกสิ่งครับ
แล้ว character ที่เราได้รับในซีรีส์เนี่ยกับในชีวิตจริงเหมือนหรือต่างกันยังไงบ้างคะ
ก็ถ้าสำหรับกรนะครับ character เอิร์ธที่กรได้รับมาจะมีความแตกต่างจากกรเยอะมากเพราะ character เอิร์ธมีความเป็น introvert สูง ชอบเก็บตัวเงียบแตกต่างจากกรที่ มีเพื่อนเยอะสนิทกับเพื่อนเฮฮากับเพื่อนไปเรื่อยชอบปาร์ตี้ครับมันก็เลยมีความต่างกันมาก
ครับในส่วนของตัวพฤกษ์เองถ้ามองภายนอกก็จะคล้ายๆกับตัวผมนะครับคือดูมีความเป็นสุภาพบุรุษดูอบอุ่นนะครับแต่ความต่างในตัวพฤกษ์กับตัวผมมันก็มีเช่นเดียวกันครับเพราะว่าพฤกษ์เป็นคนที่จะไม่พูดความรู้สึกของตัวเองตรงๆจะเป็นคนที่เก็บความรู้สึกไว้นะครับทำให้คนอื่นอาจจะคิดไปไกลหรือว่าคิดไปมากกว่าที่พฤกษ์ รู้สึกครับจึงเกิดปัญหาขึ้นครับ
เล่าที่ไปที่มาของซีรีส์ให้ฟังหน่อยได้ไหมคะว่าแบบมันเป็นมายังไงอะไรอย่างเงี้ยถึงมาเป็นซีรีส์เรื่องนี้
ได้ครับอ่าจากที่จุดเริ่มต้นนะครับของการที่เราได้มาเล่นเรื่องดาวพฤกษ์ The Series นะครับหรือ Universe of Love นะครับก็เกิดจากการที่ทางค่ายหรือทางผู้ใหญ่ครับ อ่าเปิด cast นะครับในเรื่องของนี้ขึ้นมาเราเลยได้ทราบข่าวครับผมก็เลยมีโอกาสที่เข้ามา cast เรื่องนี้แล้วทางผู้ใหญ่บอกว่าเอ้ย character แล้วก็บุคลิกเราเนี่ยมีความคล้ายและมีความเหมือนพฤกษ์นะครับในบางมุมนะครับผมเลยได้เล่นเรื่องนี้ครับ
ครับของกรก็คล้ายๆกับของพี่เทมเลยคือว่าเห็นทางค่ายประกาศเปิดรับ cast ครับก็เลยลองมา cast ดูเพราะด้วยกรเรียนอยู่ปีสี่แล้วใกล้จะจบแล้วก็มีความสนใจทางด้านการแสดงครับก็เลยตัดสินใจมา cast ดูแล้วก็ ทางค่ายก็ให้กรได้รับบทมาเป็นเอิร์ธครับ
การเตรียมตัวของเราสำหรับซีรีส์เรื่องนี้เราเตรียมตัวยังไงบ้างคะ
ก็ของกรถือว่าเตรียมตัวได้หนักมากเพราะ character ที่ได้รับมามีความแตกต่างจากตัวกรสูงมากก็ต้องทำการบ้านศึกษาพฤติกรรมของคนที่เป็น introvert มีพฤติกรรมยังไงบ้างแล้วก็ตั้งใจเรียนการแสดงการเวิร์กช็อปในคลาสต่างๆที่โค้ช acting สอนครับ
ครับส่วนตัวพฤกษ์เองนะครับในส่วนที่มีความแตกต่างอ่ะครั้งแรกที่ผมเข้ามาเล่นผมก็นึกว่ามันน่าจะมีความใกล้เคียงมากแต่ที่จริงแล้วเมื่อเวลาเรามาศึกษาบทแล้วมาตีตีตัวละครอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าความจริงแล้วพฤกษ์อ่ะมันไม่มันก็ไม่ใกล้กับตัวผมเลยเพราะว่าพฤกษ์อย่างที่เล่าให้ฟังแต่ตอนต้นนะครับว่าพฤกษ์เป็นคนที่มีความรู้สึกที่ซับซ้อนแล้วก็ไม่ยอมพูดพูดความรู้สึกของตัวเองออกไปอันนี้มันก็เลยเป็นสิ่งที่ยากว่าจะแสดงอย่างไรให้รู้สึกคนดูรู้สึกแต่พฤกษ์ไม่รู้สึกอันนี้ก็คือเป็นโจทย์ที่ยากสำหรับตัวพฤกษ์และตัวผมเองครับที่จะแสดงให้ท่านผู้ชมได้ชมกันครับ
เบื้องหลังการถ่ายทำของเราเป็นยังไงบ้างคะ
เบื้องหลังการถ่ายทำของเรานะครับก็ตอนนี้เราก็ถ่าย pilot แล้วก็ได้ปล่อยเอ่อ official trailer ไปแล้วนะครับเบื้องหลังการถ่ายทำก็มีทั้งเรื่องสนุกสนานครับแล้วก็มีทั้งเรื่องต้องยอมรับว่าเราก็เครียดเพราะเราตั้งใจทำเพื่อให้งานมันออกมาดีที่สุดอะครับ
การร่วมงานกับผู้กำกับของเราเป็นยังไงบ้างคะเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหม
ก็นะครับจะจะเมาได้ไหมเดี๋ยวจะโดน <laughs> ก็
ได้ไหมจะโดนดุไหม
ใช่เอาพี่ภูมิกับก็คือน่ารักอะไรครับเขาก็มีดุบ้างเป็นบางครั้งเพราะว่าบางทีก็ cut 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 take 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 ก็เป็นเรื่องธรรมดานะครับอันนี้พวกผมเข้าใจได้แต่ก็พี่เขาอยากได้ภาพและอยากได้สิ่งที่ดีที่สุดใช่ไหมครับน้องกรณ์
ใช่ครับใช่ครับก็พี่ผู้กำกับก็อย่างที่พี่เทมบอกว่ามีความเนียบสูงมากคือเขาจะไม่ปล่อยผ่านเลยสักนิดนึงไม่ว่าจะมีจุดผิดพลาดเล็กน้อยอะไรเราต้องทำออกมาให้ดีที่สุดแล้วก็พี่ทีมงานทุกคนทุกฝ่ายเลยก็เต็มที่กับเรามากจริงๆครับทุ่มเทมากครับ
มีฉากไหนหรือว่าซีนไหนที่เราปล่อยออกมาแล้วที่เราประทับใจบ้างคะพอจะเล่าให้ฟังได้ไหม
ของกรก็มีซีนที่ประทับใจก็คือซีนที่แย่งรีโมทกับพี่เทมในห้องนอนซีนนั้นคือแบบมีความน่ารักความมุ้งมิ้งมากคือแบบมันสื่อตัวละครได้ออกมาที่สดใสมากเลยครับแล้วของพี่เทมมีไหมครับ
อ่าของผมนะครับก็จะเป็นเป็นฉาก เอ็น ซี แล้วกันนะครับรู้สึกว่าฉากนี้เป็นอะไรที่มัน
อืม
challenge ตัวผมเองแล้วมันก็ยากในการแสดงที่จะทำให้เรารู้สึกว่ามันสมจริงที่สุดและไม่กัดไม่มีการเคอะเขินแล้วก็ทำให้มันเร็วที่สุดนะครับเพราะว่ามันเป็นฉากที่รู้สึกอยากจะให้แฟนๆรู้สึกประทับใจแล้วก็ฟินกับฉากนั้นให้มากที่สุดครับ
ปกติเราอยู่กันสี่คนใช่ไหมคะเวลาไปถ่ายกันอยากให้เมาส์เพื่อนๆอีกสองคนหน่อยที่ไม่ได้มาแต่ละคนเป็นยังไงกันบ้าง
ครับ <laughs> เรา เราจะเมาส์ได้ไหมแล้วเราจะเจอกันไหมได้ครับงั้นเดี๋ยวผมขอเมาส์พี่วีแล้วกันนะครับอ่าพอพี่วีพี่วีเขาก็ขอเป็นฉากอ่า เอ็น ซี ที่เราต้องเข้าคู่กันนะครับรู้สึกว่า มันใช้เวลานานมากในการถ่ายทำจนพี่วีเนี่ยตัวเขาเนี่ยก็คือจะแบบมันซีดแล้วมันก็เหี่ยวเป็นไก่ต้มอ่ะ <laughs> ผมก็เลยแบบว่า <laughs> ก็เลยก็เลยก็เลยมันนานไปไหมน้องแล้วก็ด้วยด้วยความที่มันนานจริงๆแล้วก็เขาหนาวด้วยแล้วก็คันด้วยไงครับมันก็เลยเกิดเกิดเกิดอะไรนะเขาเรียกว่าเหตุการณ์ที่มันตลกและขำกันขึ้นมาครับแล้วก็น้องกรณ์ล่ะครับ
ของกรก็เอาเป็นแก้วละกันเหลือแก้วคนเดียวก็แก้วอยู่ในกองก็จะเป็นคนที่เป็นสายกินก็คือกินได้เรื่อยๆเลยคือไม่ว่าจะมีอะไรแก้วสามารถกินได้ทุกอย่างตั้งแต่ขนมผลไม้อะไรแก้วกินได้หมดเลยครับก็
ก็คือกินไม่หยุด
ใช่กินไม่หยุดเลยเรียกได้ว่าเป็นสายกินของกองเลยครับ
ใช่ครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือแก้วเขาจะมีแบบการครีเอทีฟบทขึ้นมาเองโดยที่พวกเราก็ไม่ได้ตั้งใจว่ามันจะนอกนอกนอกบทนอก character อะไรเงี้ย
ใช่ชอบชอบมีบทแปลกๆโผล่มาให้พวกเราได้เซอร์ไพรส์ได้ตลอดครับ
ใช่ครับบางทีเราก็กั้นขำกันครับผม
แล้วอย่างเวลาแบบถ้าน้องปล่อย improvise บทออกมาเงี้ยเรารับมือกับบทที่น้องปล่อยออกมายังไงคะ
สิ่งเดียวครับคือต้องทนครับ <laughs> ใช่ห้ามขำครับอย่างเช่นฉากแอบเดี๋ยวค่อยไปดูกันว่าเกิดอะไรขึ้นกับฉากนี้นะครับ
เราเมาส์เขาแล้วเราคิดว่าเขามีโอกาสเขาจะมาเมาส์เราคืนบ้างไหมคะ
ผมคิดว่าก็คงจะไม่น่ารอดถ้าเราไม่มาเพราะว่าผมจะกลายเป็นเหยื่อทันทีหรือน้องจะกลายเป็นเหยื่อทันที
ผมว่าน่าจะมีเรื่องเมาส์พวกผมเยอะพอๆกันเลยล่ะครับ
อ่าตอนนี้เราถ่ายทำกันไปได้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วคะบอกหน่อยได้ไหม
ก็ตอนนี้ทางเราก็มีปล่อย Official Trailer ออกไปแล้วก็มีไฮไลท์ปล่อยออกมาให้ได้รับชมครับแล้วก็เราอยู่ในขั้นตอนการปรับบทแล้วก็มีเวิร์กช็อป
ครับ
เพื่อให้เข้าใจในตัวละครมากขึ้นครับ
เราวางแผน on air ไว้เมื่อไหร่คะพอจะแบบ spoil หรือว่าแอบบอกแฟนๆได้ไหม
ก็ตามที่ทางผู้ใหญ่คาดการไว้นะครับก็จะอยู่ที่ประมาณปลายเดือนกันยายนไม่ไม่ก็ต้นเดือนตุลาคมครับถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดก็สามารถรับชมได้ประมาณนั้นครับ
เห็นว่าซีรีส์เราเนี่ยมีแฟนๆต่างชาติเข้ามา support เยอะมากโดยเฉพาะแฟนคลับบราซิลเรารู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็อย่างอื่นเลยเราก็ต้องขอขอบคุณนะครับไม่ว่าจะเป็นแฟนคลับชาวไทยหรือว่าเป็นแฟนคลับชาวอินเตอร์นะครับที่คอย support พวกเราทั้งสี่คนแล้วก็ support ทั้งดาวพฤกษ์ The Series นะครับรู้สึกว่าขอบคุณอะไม่รู้ไม่รู้จะใช้คำพูดยังไงแต่รู้สึกว่าซึ้งใจแล้วก็รู้สึกว่าเขาเห็นความพยายามความตั้งใจของพวกเราเราก็จะทำกับผลงานออกมาให้ดีที่สุดนะครับเพื่อจะเป็นกำลังใจต่อไปนะครับในการที่เขา
ครับ
support เพื่อเป็นรางวัลให้กับเขาครับ
ครับก็สำหรับก่อนก็ต้องขอบคุณแฟนคลับทั้งในประเทศไทยแล้วก็ทั้งต่างชาตินะครับที่คอย support ให้กำลังใจพวกเราเสมอมาก็อ่านคอมเมนต์ตลอดครับอ่า feedback ที่เราปล่อยออกไปก็อันไหนดีเราก็เรามาเป็นกำลังใจอันไหนที่ติชมแนะนำมาเราก็จะเอามาปรับปรุงแก้ไขให้มันดีขึ้นไปยิ่งขึ้นครับ
ได้ครับ
อย่างแฟนคลับบราซิลอย่างเงี้ยค่ะเราไปได้มาหรือว่าไปรู้จักมายังไงคะทำไมเขาถึงมารู้จักซีรีส์เรา
เราต้องพูดก่อนว่าโอลา <laughs> ก็ต้องเป็นความความเอ็นดูของแฟนๆชาวบราซิลอะครับที่เรามีโอกาสได้ติดสอยห้อยตามไปกับพี่ๆในค่ายแล้วก็พอดีว่าพี่เขามีฐานแฟนคลับอยู่แล้วที่เป็นชาวบราซิลแล้วเราก็ได้ไปทำงานร่วมกันแล้วเขาก็คงจะเอ็นดูพวกเราความแบบ
ใช่ ใช่ครับ
ความโก๊ะโก้กังๆของพวกเราที่แบบไม่ได้สมบูรณ์แบบอะไรนะครับ <laughs> ครับผม
อ่ะให้ทั้งสองคนฝากถึงซีรีส์หน่อยให้แฟนๆแบบมาติดตามทำไมแฟนๆต้องทำไมแฟนๆถึงต้องมาติดตามซีรีส์เราค่ะ
ได้เลยครับอ่าก่อนอื่นเลยเราก็อยากจะฝากแฟนๆนะครับรับชมผลงานนะครับดาวพฤกษ์ The Series หรือ Universe of Love นะครับพวกเราทุกคนตั้งใจนะครับ ในการทำถ่ายทอดเรื่องนี้ให้ ดีที่สุดนะครับอย่างเช่นว่าเรามีการปรับบทใหม่นะครับเพื่อให้เกิดความเรียวความสมจริงขึ้นนะครับให้รู้สึกว่าบททุกคนแตะต้องได้และเอื้อมถึงได้และเข้ากับทุกคนนะครับเหตุการณ์บางเหตุการณ์ในซีรีส์นี้อาจจะไปตรงสักมุมหนึ่งชีวิตของใครบางคนหรือว่าสักช่วงชีวิตของใครบางคนนะครับเราก็อยากให้ทุกคนมาติดตามกันครับ
อ่ะสำหรับซีรีส์เรื่องนี้นะครับก็ เราสร้างออกมาจากความเรียวความจริงในชีวิตนะครับก็ เป็นพล็อตเรื่องที่ มีความ smooth มากขึ้นครับก็อยากจะฝากแฟนคลับทุกคนนะครับติดตามพวกเรานะครับคอยให้กำลังใจพวกเราได้นะครับ
ก่อนไปถึงช่วงสุดท้ายมีคำถามหนึ่งที่อยากจะถามคือเดือนหน้าเนี้ยจะเป็นเดือนมิถุนายนใช่ไหมคะจะเข้าสู่เดือนเอ่อจะเข้าสู่ Pride Month แล้วเรามีอะไรที่แบบอยากพูดอยากสนับสนุนเกี่ยวกับ แอล จี บี ที คิว บ้างคะ
ก็สำหรับไพรมันนะครับมองว่าสิทธิ สิทธิความเท่าเทียมนะครับเป็น สิ่งพื้นฐานที่ทุกคนควรมีนะครับเมื่อเรากรีดเลือดออกมานะครับเลือดเราก็เป็นสีแดงเหมือนกันใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นคนเรานะครับควรจะมีความเท่าเทียมกันมีสิทธิ์ที่จะเลือกที่จะรักใครก็ได้ เพราะความรัก เป็นสิ่งที่สวยงามมากครับเพราะฉะนั้นเราควร เชื่อมั่นในตัวเองครับแล้วก็มีความสุขกับการเป็นตัวของตัวเองครับ
ครับในส่วนของ Pride Month เดือนหน้านะครับ อย่างที่พวกเรา มาเล่นซีรีส์วายเนี่ยก็เป็น message เล็กๆนะครับเพื่อสนับสนุนความเท่าเทียมกันนะครับสิทธิและเสรีภาพในการแสดงออกนะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยในเรื่องสิทธิและเสรีภาพเราก็ไม่สมควรที่จะไปกระทบต่อสิทธิเสรีภาพของบุคคลอื่นหรือประโยชน์ของสาธารณะไม่ว่าเราจะเป็นอะไรนะครับจะเป็นชายหญิงหญิงชายชายชายหญิงหญิงนะครับผมคิดว่าทุกคนมีสิทธิและเสรีภาพเท่าเทียมกัน ปีนี้ปี สองพันยี่สิบสาม แล้วนะครับ เรื่องนี้ไม่สมควรที่จะมาเป็นคำถามหรือมาเป็น question หรือมา judge ตัดสินว่าเขาเป็นคนดีหรือเป็นคนเลวครับ การกระทำพฤติกรรม คุณค่าของคนไม่ได้อยู่ที่จุดนี้ครับ
ให้ทั้งสองคนฝากช่องทางการติดตามของแต่ละคนเลยค่ะแล้วก็อัปเดตเรื่องซีรีส์แฟนๆจะติดตามได้จากช่องทางไหนคะ
ครับผม ได้เลยครับอ่าส่วนตัวผมนะครับ ไอ จี ส่วนตัวนะครับก็จิครับ ji tem underscore ครับ po ครับ จิ tempo ครับแล้วก็ฝากของพี่วีนะครับ v underscore วีรพงศ์ครับ
ของกรนะครับเป็น Instagram เหมือนกันครับ Mister Banana ครับ M I S T E R B X N A N A ครับแล้วก็ฝากของแก้วด้วยครับ A A R E E R A T ครับ underscore อารีรัตน์ครับแล้วก็ช่องทางการติดตามซีรีส์ของเรานะครับสามารถติดตามข่าวสารเพิ่มเติมได้นะครับที่ Universe of Love Official ครับผ่านทาง Twitter Facebook Instagram ได้หมดเลยครับทั้งสามช่องทางครับ
แล้วก็ช่องทางการรับชม
อ๋อช่องทางการรับชมนะครับ Official Trailer แล้วก็ไฮไลท์ที่เราเพิ่งปล่อยไปนะครับผ่านช่องจำดี Channel ครับผ่านทาง YouTube นะครับ
ครับ
อ่ะสุดท้ายเลยอยากจะฝากอะไรถึงแฟนๆที่คอยติดตามแล้วก็ให้กำลังใจสนับสนุนเรามาตลอดตั้งแต่เริ่มจนถึงตอนนี้บ้างคะ
ก็อยากก็อย่างที่บอกว่าซีรีส์เรื่องนี้เป็นเรื่องแรกของพวกเราทั้งคู่ก็พวกเราก็พยายามที่จะทำผลงานออกมาให้ดีที่สุดไม่ทำให้ทีมงานแล้วก็เพื่อนเพื่อนนักแสดงด้วยกันผิดหวังเราจะทำให้เต็มที่ที่สุดครับฝากซีรีส์ของพวกเราด้วยนะครับ
ครับ ได้ครับสุดท้ายนี้เราก็ไม่มีอะไรจะพูดนอกจากคำว่าขอขอบคุณนะครับทุกกำลังใจทุกคำติชมนะครับเราจะเก็บคำติชมมาพัฒนานะครับแล้วก็จะเก็บกำลังใจมาเป็นแรง support นะครับเพื่อสร้างผลงานดีๆนะครับให้ทุกคนและแฟนๆได้ติดตามชมกันนะครับยังไงก็ขอขอบคุณมากนะครับ